สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีดูขั้วของกล่อง cdi ของ มีโอ หรือ ฟีโน่ ตัวเก่านะครับ ที่มีหกเขี้ยวนะครับ หันปลั๊กขึ้นแบบนี้นะครับ เขี้ยวขึ้นด้านบนตามภาพนี้นะครับ หันเขี้ยวขึ้น ก็จะมีอยู่หกขั้วนะครับ หันเขี้ยวขึ้นด้านบน เราก็จะมาดูกันนะครับเขี้ยวล่างนะครับ คู่ล่างนี่ครับสองคู่นะครับ จะเป็นจาก puncher นะครับ จะเป็นตัวกลางจะเป็นขาวเขียว ตัวขวาก็จะเป็นขาวแดงนะครับ ที่มาจาก puncher coil จากมัดไฟนะครับ นี่นะครับ ข้างล่าง กลางกับขวานะครับ มาจากเป็น puncher ส่วนตัวนี้น้ำตาลนะครับ มาจากสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ไฟ สิบสอง โวลต์ต้องวิ่งเข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงกลางข้างบนเป็นสีดำครับ เป็นสายดินนะครับ ในรถที่โดนรื้อมายับนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวนี้นะครับ ลงโครงรถไปเลยนะครับ แล้วตัวซ้ายสุดนะครับ สีส้มนะครับ ไปหาคอยหัวเทียนนะครับ ไปหาคอยหัวเทียนจุดระเบิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง มีโอ ฟีโน่ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือตำแหน่งขั้วกล่อง cdi ของ มีโอ ฟีโน่ นะครับ แบบคร่าวๆนะครับ หวังว่าคงเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ